สบายดี สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรนิภาจ้า มื้อนี้อยู่หน้าร้านเด้อ กวาดร้านกัน กวาดหน้าร้านจ้า อยู่ร้านขายของ มื้อนี้อยู่บ้านเด้อ แวะมาทักทายเด้อ เวลานี้ลูกค้าอยากเงียบจักหน่อย ยับเข้ามา ยับเข้ามา
จนน้องบ่อยากหายใจ ผัวเอ๋ยเจ้าสร้างเฮ็ดได้ บ่ห่วงใยผู้เป็นภรรยา อ้ายบอกเลิกลา สุดท้ายก็มา
ตอนเช้าก็ฝนตก ตอนเที่ยงๆ มาคนก็ไปนา สิคึกคื้นก็ตอนแลง แล้วก็ถ้าฝนบ่ตกก็สิเป็นแบบตอนช่วงเช้าๆ แบบนี้นะ
กับโตกับใจมาหาพันยา สุดท้ายก็เป็นคือว่า อ้ายพาเขามาบังฮักสองเฮา ผัวเก่า
แมงวัน
น้องบ่เอาแล้ว ถิ่มให้มันแป้ว มันห่างกะตามความฮักเนาเนา จากแล้วพอแล้ว ให้จบส่ำนี้สะนอฮักเฮา โอกาสที่เคยให้เจ้า มันหมดเวลา
สิพาเข้ามาเลาะในร้านเนาะ กวาดร้าน อันนี้ข้างในเด้อ
จากวันนี้
ข้างในมันกะสิมืดๆ แหน่จักหน่อย พอดีให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดไฟให้แล้วกะ แต่ยังบ่ได้เฮ็ด เพิ่นยังบ่ทันวาง นี่ก็สิเป็นโซนของอยู่ของกิน แบบโซนเครื่องปรุง นี่ก็เช่นกัน
ของเฮามาคู่กันส่ำนี้ ว่าอ้าย
กวาดร้านก่อน สิมืดๆ แหน่จักหน่อยเด้อ
น้องบ่เอา
นี่ก็โซน อันนี้ก็พวกเหล้า พวกไว้เหล้าไว้ยา นี่ก็หิ้งพระ มีน้องกุมารนำ ตลกพอสมควร อันนี้ก็เป็นเหล้าขาวเมืองคง อันนี้ยาสูบ แล้วก็สิมีโซนแบบโซนมาม่า สิพาทัวร์เด้อ เบียร์ลาวผู้ใดอยากบ่นี่ มาอุดหนุนช่วยแหน่เด้อ อันนี้โซนขนม มีขนม มีกาแฟ แล้วก็มีมาม่า มีขนม มีพวกมาม่า พวกเฮ็ดยำ นี่ก็เป็นพวกเครื่องดื่มแบบตู้แช่ มีหลายๆอย่าง เห็นบ่ มีโค้ก มีเป๊ปซี่ มีน้ำแดง มีพวกนม พวกหยังจั่งซี้นะ แล้วก็น้ำมันกวดอันนี้ <laughs> จับกล้องก็เสียงยากแหน่จักหน่อย มีน้ำมันกวดขายนำเด้อ มีสากนำได๋ นี่เด้ สาก สากเอาไว้ไปตำแจ่ว แล้วก็โซนนี้สิเป็นอาหารแบบว่า สิเป็นพวกขนม พวกแซนด์วิชตอนยามเช้าแบบนี้หั้นนะ แล้วก็มีข้าวโคบ แล้วก็มีพวกผักแบบนี้ ยามเช้าก็สิมีกางร่มจั่งซี้เนาะ บรรยากาศเด้อ อันนี้บรรยากาศทางเข้าไปในหมู่บ้าน อันจั่งซี้ แล้วก็อันนี้ออกไปทางทุ่งนา ร้านก็สิอยู่ประมาณนี้เด้ <laughs> ฝากแวะมาอุดหนุนแหน่เด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยู่บ้านนาลัก ฝากมาอุดหนุนร้านพรนิภาแหน่เด้อ ยามเว็นบ่ได้มีคนใด เงียบใด มีแต่ยามตอนแลงเขาเข้ามาจากนาแบบนี้หั้นนะ
ได้ยินเสียงเพลง ฮ้องมาว่าสาวลาวใต้ ว่าเฮ็ดให้ผู้บ่าวไทยอกหักเสียใจจนมาปัว แต่ข้อยบ่าวลาว
ฮ้อน
ถูกสาวไทยคนนั้นหลอกลวง อกหักสุดแสนหนักหน่วง เป็นบ้ากวนยิ่งกว่าบ่าวไทย แต่ก่อนเคยได้มีแฟนสาวไทยตอนไปเฮ็ดงาน เฮ็ดเวียกอยู่หม้องเดียวกัน เฮาผูกพันฮักจนซึ้งใจ สองเฮาลางาน เมื่อยามบ้านน้องอยู่ชายแดนภาคใต้ หวังเมือให้ญาติผู้ใหญ่ ฮับฮู้ว่าอ้ายคือแฟนแก้วตา มาฮอดบ้าน เหตุการณ์บ่สมคิดไว้ พ่อแม่น้องและญาติผู้ใหญ่ หาผู้บ่าวให้น้องไว้แล้วนะ เขาเป็นทหาร ฐานะผู้บังคับบัญชา เขยลาวบ่เอากะอย่า แม่น้องว่าอ้ายแสนอับอาย น้องก็เป็นใจ
เบิ่งคือสิแดดๆแต่ว่าฝนก็สิตกมา แดด ผู้ใดผ่านไปผ่านมาบ้านนารักก็ได้ บ้านนารัก แวะมาอุดหนุนแหน่เด้อ ร้านสิอยู่ทางเข้าเลย ทางเข้าบ้านเลย เข้ามาหน่อยหนึ่งก็เห็น ซ้ายมือก็เห็นร้านเลย ฝากมาอุดหนุนแหน่เด้อ ตอนนี้กำลังสิลงของเรื่อยๆ มาถึงนี้ก็ขอขอบใจทุกคนเด้อที่แวะมาเบิ่งมาชมเด้อ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อ <laughs> ขอบใจหลายๆ